Thôi lắng đi thôi Ơi! Mình Pokemon Ơi! Mình Pokemon Ơi! Mình Hả? คิดๆกันลอง นีเต้นท่าไหนก็ได้เออเต้นแบบเออก็ได้โปเกมอนโปเกมอนสองตัวไห้ดูตูดโปเกมอนมาพี่เอยโปเกมอนร้องเต้นด้วยเต้นด้วยเอ,อ้ยผิวมากอะ่ะ เก่งมากเลยอ่ะต้นหอมท่าเยอะไปลูกเอยเต้นตามไม่ได้อ่ะเอยเต้นของเออยอิมต้องไปดูต้นหอมหรอกต้นหอมอ่ะเร็วๆจะจบแล้วจะจบแล้ว